วันนี้ จะมาคุยเรื่อง 9 เทคนิคอายุยืน 15 ปี 9 เทคนิคอายุยืน มากขึ้นอีก 15 ปี ข้อที่ 1 รู้จักอดอาหารซะบ้าง ช่วงเวลาที่กินสัก8 ชั่วโมง อีก 16 ชั่วโมงไม่กินได้ไหม มันก็จะทำให้เซลล์เนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้ทำงานมากจนอายุสั้น เซลล์ก็ได้รับอาหารพอดีพอดี แล้วอดซะบ้างก็ได้กำจัดเซลล์ไม่ดีทิ้งไป เซลล์มะเร็ง โรค NCD โรคเบาหวานความดันไขมันสูงเนี่ยมาจากพฤติกรรมการกินเกินทั้งนั้นนะการอดอาหารในแต่ละวันเขาเรียกว่า IF ทำซะ ข้อที่2ก็คือการอยู่กับธรรมชาติกินอาหารธรรมชาติ กินอาหารธรรมชาติเช่นผลไม้ก็สดๆแกะมากิน ผักก็นึ่งแล้วกิน อย่าไปใส่เกลือมากอย่าไปใส่ผงชูรสสารกันบูดรสชาติอร่อยความจริงมันทำให้ เสียรสชาติธรรมชาติไป อันที่3คือ อยู่กับตนเองบ้างอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่สวนอยู่กับต้นไม้อยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับตนเอง อันนี้อายุยืนขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะอยู่กับต้นไม้กับธรรมชาติอันที่4คือ จะต้องพยายามพักผ่อน เช่นดูหนังฟังเพลง เล่นเกมบ้างท่องเที่ยวบ้าง หาสิ่งใหม่ๆที่บันเทิงใจ ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขา ข้อต่อไปคือมีเพื่อนสังคมที่ดีถ้าท่านอายุยืนนะถ้าวันๆไม่ได้คุยกับใครเลยนะเพื่อนตายไปหมดแล้วไม่สนใจใครเลยนะ ผมว่า อันนี้อายุสั้นแน่ มีเรื่องอัดอั้นตันใจมีเรื่องเก่าที่ทำให้ บันเทิงไม่มีใครเล่า อันนี้อันที่5นะฮะอันที่6คือเรื่องการนอนหลับจะต้องนอนให้พอ 6-8 ชั่วโมงแล้วเวลานอนที่สำคัญมากที่สุด 4 ทุ่มถึงตี 2คือร่างกายมันจะผลิตฮอร์โมนเขาเรียก growth hormone ฮอร์โมนของการเป็นหนุ่มสาวการเจริญเติบโต ถ้าไม่มีนะอายุไม่ยืนฮะต่อไปครับขยับเขยื้อนร่างกายตลอดเวลาไม่ใช่วันหนึ่งก็แหมะอยู่ตรงนั้นแหมะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้นะฮะเราจะต้องเดินไปเดินมา1 ชั่วโมงแล้วต้องเปลี่ยนท่าทางเพื่อให้เลือดลมมันไหลเวียนอันนี้ยืนแน่อายุยืนแน่นะอันต่อไปก็คือเรื่องการดื่มน้ำให้ครบ 2-3 ลิตรอันนี้เป็นธรรมชาตินะจะทำให้ร่างกายเรามีเลือดลมไหลเวียนดี และเพียงพอต่อการกำจัดของเสีย สุดท้ายเลยถ้าท่านจะอายุยืนท่านต้องรู้จักหันหน้าเข้าพระอาทิตย์รับแสงแดดสีส้มยามเช้า ถ้าเราไปรับเราได้วิตามินดีกระดูกแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรง ร่างกายเราแข็งแรงอย่างแน่นอนทั้งหมด9ข้อนะครับเทคนิคอายุยืนโดยสรุปข้อ1อดอาหารซะบ้าง 2กินอาหารธรรมชาติปรุงน้อย3อยู่กับตัวเองฝึกสมาธิมีสติให้อภัย4พักผ่อนฟังเพลงเที่ยว5มีเพื่อนที่ดี6นอนให้พอ 7 ขยับตัวเดินวิ่ง 8 ดื่มน้ำให้ครบ 2-3 ลิตร 9 รับแสงแดดสีส้มยามเช้า ท่านก็จะมีอายุยืน ซึ่งไม่ใช่ตั้งเป้า 80 แล้ว ต้องตั้งเป้าที่ 95 ปี ผมก็หวังว่าทุกท่านจะอยู่เป็นเพื่อนผม จนผมอายุ 95 ปีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัย สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด